ตลาดเงียบมากค่ะ FC จ้ะ ตลาดเงียบมากค่ะ FC ดูไว้เลยนะคะ ปกติไม่เงียบขนาดนี้นะคะ เห็นไหมคะ หลังจากยายทุมทำงานเสร็จ ยายทุมก็มาเดินตลาด
กี้มันหลับไป
เงียบอีหลีพี่น้อง มีตั้งแต่ร้านขายของ มึงดูพี่น้อง มีแต่ร้านขายของนะคะ คนซื้อไม่มี อันนี้ทีมงานเราเองมาหาซื้อกางเกง <laughs> หาซื้อกางเกงไปใส่ค่ะ
สิค่ะ
โบ๊เบ๊อุดรค่ะ โบ๊เบ๊อุดร เงียบมาก เงียบมาก
เอาแบบใดล่ะ เอาหมองใดล่ะ ซื้อบ่ถืก
เงียบมากพี่น้องเอ้ย หลังจากยายทุมเฮ็ดงานเสร็จ ยายทุมมาย่างตลาดโบ๊เบ๊ ปกตินี่ โอ้ย คึกคื้น สมัยแต่ยายทุมขายของขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เงียบจิ๊บเลย แต่กี้ยายทุมขายเสื้อผ้าขายดีดี สมัยยายทุมขายเสื้อผ้าแต่ 10 ปีขึ้นหลังเนาะ เดี๋ยวนี้ได้เซาขายเสื้อผ้ามา
จ้า เห็นปะ นี่หมดทั้งหมด นี่เด้ลูกพี่แต่ว่า
แบบใด โอ้ นี่บ่
นี่ นี่ก็ปีมา น้องใหม่แต่บ่ใส่ให้
คือบ่ซื้อให้น้องใหม่แน่ซั่น สวยอยู่เด้
38 38 บ่อ้วนใส่ได้หรอ
ใส่บ่ได้ มาเปลี่ยนเพิ่น อู้ แต่ว่าบ่อ้วนใหญ่เด้
มันบ่มีใส่แล้ว ใหญ่สุดก็ 38
บ่มีใส่แล้วจ้า คันใหญ่กว่านี้
ป๊าด
แต่คันน้อยกว่านี้น่ะเปลี่ยนได้อยู่จ้า
แต่มันใส่กางเกงนักเรียนก็ 42 ก็เยสิว่า
โอ้ บ่ได้ บ่ได้ เบิ่งลาวแล้ว ว่ามันท่อกระสอบนี่ล่ะนี่
ใหญ่สุดฮอด 38
แม่น โอ้ ถ้าว่าให้บักอ้วนใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้ บักอ้วนใส่บ่ได้แท้ เพราะว่าลาวอ้วนเกินไปนะ
ก็สิบ่นั่น เพราะว่าซื้ออันนี้ให้ยามใดเราก็ใส่มันอึดอัด
มันต้องตัวใหญ่กว่าลาว
ที่ว่าสิมาซื้ออันนั้นยกแพ็คนะ ตัวถุงนอนยกแพ็ค
หมดแล้วเอื้อย เพิ่นเหมาไปเมื่อวานนี้ เหมาหมดแล้ว
แบบใด
ชุดนอนมีระบายนะ มันมื่นน่ะ เวลาใส่
โอ้ นอน เวลาเฮาใส่นอนมันสบายเนาะ มันเย็น
แม่น อันนี้มันของผู้ชาย
ไป สวยเนาะ กางเกง ไปทางไหนอีก
จ้ะ แต่ที่อยากได้ส่งตัวอันนี้จ้ะ
ชื่นใจที่คนงาม
เฮ็ดเฮ็ด
ค่ะ คือเว้าดีแต่ว่าบ่เคยได้ยินว่าคนงามโดนแล้ว อันไหนชอบว่า
เป็นระบายนิดหน่อยไม่พออย่างนะมันบ่มี
โล่งเลยพี่น้อง เงียบกริบเลยพี่น้องคะ ฝากชมคลิปยายทุมนอนนาด้วยนะคะ ยายทุมมาเดินตลาดโบ๊เบ๊จ้า
อันนี้ก็สิคือหน้ากวางโพด ก็สิอุยุอาญาโพด เราก็เป็นคนบ่มัก มีใส่เสื้อผ้า อยู่นี่ อยู่นี่
เหนียว เออ
ใกล้ๆ นี่ใกล้ๆ อย่างนี้ อันนี้โตเท่าไหร่นี่พี่
คิดไหนก็ว่ากัน
โอ้โห ประมาณ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เขามาเปลี่ยนหรือเปล่า อ๋อ จำ บ่จำ